วิทยุเพื่อชีวิต Radio for Life ขอเป็นกำลังใจเพื่อนำคุณผู้ฟังก้าวสู่ชีวิตใหม่กับรายการ เพื่อชีวิตใหม่
มีอยู่เรื่องเรื่องหนึ่ง ที่เกี่ยวกับชีวิตที่ปรากฏอยู่ ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ ที่ได้กล่าวไว้เป็นพระคำของพระเจ้า เป็นคำถามอันหนึ่ง ซึ่งเรา คงจะตระหนักดีว่าเมื่อเวลา เราได้ประกาศเรื่องราวของพระเจ้าออกไป ไม่ว่าจะเป็นพระคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาโรคไม่ว่าจะเป็นคำสอนที่ดีๆ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตต่างๆ ผลปรากฏว่า ผู้คนที่ฟังนั้น จะแบ่งออกเป็น 3-4 ประเภทด้วยกัน ในวันนี้ ที่องค์พระคริสต์ได้จำแนกออกมาให้เราดูนะครับ และไม่รู้ว่าผู้ฟังหรือ จะอยู่ในกลุ่มไหนผมเลยอยากจะให้ลองฟังดูนะครับ เรื่องนี้ได้กล่าวไว้อย่างนี้ว่า แล้วพระองค์ทรงสั่งสอน ที่ฝั่งทะเล ประชาชนเป็นอันมากพากันมาหาพระองค์ เหตุฉะนั้นพระองค์จึงได้เสด็จลงไปประทับในเรือที่ทะเลและประชาชนอยู่บนฝั่งพระองค์จึงตรัสสอนเขาทั้งหลาย หลายประการเป็นคำอุปมาในการสอนนั้นพระองค์ตรัสแก่เขาว่าจงฟังเถิด มีคนหนึ่งออกไปหว่านพืช และเมื่อเขาหว่าน เมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้าง แล้วนกก็มากินเสีย บ้างก็ตกที่ซึ่งมีผืนหิน มีเนื้อดินแต่น้อย จึงงอกขึ้นโดยเร็วเพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อแดดจัดแดดก็แผดเผาเพราะรากไม่มีจึงเหี่ยวไป บ้างก็ตกกลางต้นหนามต้นหนามก็งอกขึ้นปกคลุมเสียจึงไม่เกิดผล บ้างก็ตกที่ดินดีแล้วงอกงามเจริญขึ้นเกิดผล30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้าง และพระองค์ตรัสแก่ว่าใครมีหูก็จงฟังเถิด เรื่องนี้ที่มันน่าสนใจก็คือ พระคริสต์เนี่ยจำแนก ผู้ฟังที่มาฟังพระองค์นั้นน่ะไว้ 4-5 ชนิดด้วยกัน แล้วเราฟังอะไรก็ตามนะครับก็มักจะมี 4-5 ชนิดเหล่านี้ 1 ฟังแล้ว เขาเรียกอะไรฟังแล้ว ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา คือ ไม่ได้สนใจไม่ได้ลงไปถึงใจ เปรียบเหมือนเมล็ดพืชเนี่ย หว่านลงไปแล้วจะตก ที่ดินริมถนน ผู้ฟังเห็นดินริมถนนเวลาเราเดินตามท้องไร่ท้องนาจะเห็นว่า ไอ้ดินที่มันเดินเนี่ยเป็นทางเลยเพราะดินริมถนนมันแข็งใช่ไหมครับ มันไม่ขึ้น เพราะงั้นเมล็ดพืชหว่านไปแน่นอนมันก็ต้องมีเสีย ก็คือดินริมถนน ไม่ขึ้น น่าเสียดายที่ว่าพระคำของพระเจ้ามากมายก่ายกองที่เราประกาศออกไปเป็นชีวิตนิรันดร์เป็นชีวิตเป็นสันติสุขอะไรเนี่ย มีคนเป็นจำนวนมากเหมือนดินที่ริมถนนคือแข็ง รากหยั่งลงไม่ได้ เมื่อเมล็ดพืชรออยู่สักพักไม่สามารถจะเจาะดินลงไปได้ นกกามันบินมาเห็นมันก็ต้องกินไป คือหายสาบสูญไป นี่คือประเภทแรกประเภทที่สอง ขึ้นครับแต่ข้างใต้มันเป็นหินที่เขาเรียกว่าดินน้อยแต่หินมาก ประเภทนี้ขึ้นก็คือ ได้ยินแล้วโอ้โห พระเจ้าทรงมีพระเมตตาพระเจ้าทรงดีมาก ฟังแล้วเกิดศรัทธาทันที นะครับ มอบชีวิตจิตใจให้กับพระเจ้าโอ้ ง่ายจริงๆนะครับศรัทธาพระเจ้าง่ายจริงๆเป็นต้นไม้ขึ้นเลยแต่ขึ้นไม่นานเพราะว่ารากอย่างลึกไม่ได้ข้างล่างเป็นหิน ลักษณะแบบนี้พอโดนแดดเผา โดนอะไรต่างๆจะตายเร็ว นั่นก็หมายความว่า ไม่สามารถจะต่อสู้กับสังคมได้ บางคนว่าอย่างงู้นบางคนกระแนะกระแหนอย่างนี้บางคนไม่พอใจที่เราไป ฟังเรื่องราวของพระเจ้าสนใจพระเจ้า บางคนข่มเหงอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับจะเป็นครอบครัวสังคม ในที่สุด บางทีก็โลภโมโทสันเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ดีกว่าอะไรต่างๆมันไปเห็นการทดลองอะไรต่างๆผลประโยชน์อะไรต่างๆที่มากมายเนี่ยก็ทิ้งพระเจ้าไป ทิ้งความเชื่อไปอย่างน่าเสียดาย นั่นคือประเภทที่สอง สำหรับผู้ฟังที่มาฟัง คำสอนของพระเจ้า ประเภทที่สามนี่ ขึ้นเหมือนกัน แต่ถูกอย่างอื่นคลุมที่เรียกว่าต้นหนามคลุมหมด จะเห็นพืชใช่ไหมครับที่ขึ้นอยู่แต่ว่ามันมีต้นหญ้าต้นหนาม มันก็เลยถูกจำกัดอยู่ตรงนั้น นั่นก็หมายความว่าสิ่งแวดล้อมของเขา ไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ ในเรื่องราวของ สันติสุขหรือความเชื่อต่างๆที่พระเจ้าประทานคำสอนเหล่านี้มา ประเภทที่4ก็คือดินดี ดินดีเนี่ย หมายความว่าพร้อมที่จะขึ้นสูงขึ้นมากแข็งแรง แต่ว่ามีประมาณ30เท่าบาง60เท่าบาง ประเภทดินดี นี่ก็คือ จิตใจของมนุษย์เราทั่วไปเปรียบเทียบเหมือนกับดิน ตามพระวจนะของพระเจ้าที่ได้กล่าวไว้อย่างนี้ จำแนกแยกแยะผู้ฟัง ที่ฟังคำสอน ครับผู้ฟัง เราก็ต้องพิจารณาดูว่า เราเป็นผู้ฟังแบบไหน นะครับยังไงเสียผมก็คิดว่าอะไรที่เขาพูดออกมาเนี่ยนะครับ ดีไม่ดีเราก็ถ้ายังไงเขาเรียกว่าฟังหูไว้หูแต่มันมีอยู่สองภาษานะภาษาไทยเนี่ยเรื่องหูเนี่ยผู้ฟังต้องจำแนกให้ดีนะ ฟังหูไว้หูอันนี้ดีครับ คืออย่าเชื่ออะไรง่ายๆแต่ไม่ใช่ฟังหูซ้ายทะลุหูขวา อันนั้นคือไม่ฟังอะไรอะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษฟังมันทุกอย่างอะแต่ไม่เอามาเก็บมาคิดเลยไม่เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์อะไรเลย เสียดายมากบางทีของที่จะเกิดประโยชน์เราทิ้งไปซะหมดแล้ว เพราะว่าฟังหูซ้ายทะลุหูขวาไปแล้ว แล้วจำไม่ได้แล้วเพราะเราไม่ได้จดไม่ได้อะไรไม่ได้จำ คือเมื่อเราไม่จำแล้วมันก็ต้องไหลออกไปหมด ของดีๆเยอะเลยนะครับแต่ว่าเนื่องจากเราไม่ใส่ใจเพราะงั้น ภาษาที่ดีที่สุดก็คือฟังหู ไว้หู ไม่ใช่ฟัง <coughs> อะไรปั๊บ สองหูเชื่อหมดเลย ไว้หูหนึ่งก่อน แล้วค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆถ้าใช้ได้การดีอะไรๆต่อไปข้างหน้ามันดีนี่ อย่างที่เขาพูดนี่จริงนี่ ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเห็นความจริงนั่นแหละเราถึงจะสองหู นะสองหูเพราะต้องเก็บไว้สักครึ่งหนึ่งฟังหูไว้หูอันนี้เป็นภาษาที่ดีนะครับ ของคนไทยเรา